รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ อีซูซุดีแม็กรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะ ช้างและ FC บาร์เซโลนา
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด ภูมิใจเสนอรายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip ทางช่อง 5 TGN นะฮะไทย Global Network อีกทั้งออกอากาศทางช่อง True 179 PSI 105 นะครับแล้วก็จานเหลืองนะครับ นะรวมไปถึงนะฮะไดนาเทคนะครับแล้วก็ DTV นะครับผมแล้วก็เคเบิลทั่วประเทศ แล้วก็เคเบิลท้องถิ่นสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะพาอภิชว่าครับพร้อมกับรถยนต์ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดนะครับปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกเนี่ยนำพาเพื่อนพาน้องมาครับมาท่องเที่ยวที่อุทยานนะประวัติศาสตร์สุโขทัยเพื่อมาดูอีกหนึ่งวัดนะฮะที่ตำนานเล่าขานกันว่าหลวงพ่อพูดได้นะครับและรวมไปถึงนะฮะสถานที่นะครับเนินปราสาทที่ขุดนะฮะค้นพบนะฮะหลักศิลาจารึกนะฮะอักษรไทยนะครับแล้วก็ช่องช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยเนี่ยมาพบกับความมันๆนะฮะในเรื่องของกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับผมแล้วก็ช่วงช้างพาชิมเนี่ยก็จะนำเสนออาหารอร่อยๆนะฮะในจังหวัดสุโขทัยก่อนจะไปติดตามชมทางรายการต้องขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์ผู้ใจดีของผมนะก็เป็น buddy คู่กายคู่ใจตลอดไปนะครับ All New Isuzu D-Max นะครับปิกอัพรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกนะแล้วก็ต้องขอบคุณนะบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับรถยนต์ All New Isuzu D-Max นะครับผมปิกอัพรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกเพื่อมาเป็นยานพาหนะในการบันทึกเทปรายการแล้วก็นำเสนอสาระดีๆสู่ผู้ชมทางบ้านนะครับสาดใสมันจะได้น้ำดื่มช้างฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนนะครับถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมในรายการช่วงแรกสวัสดีประเทศไทยนะครับถ้าพร้อมแล้วรับชมครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย อีซูซุดีแม็กรุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก ครับตอนนี้อยู่ในช่วงของสวัสดีประเทศไทยนะครับสัปดาห์นี้พี่บัวหลวงพามาที่วัดไหนฮะ
วัดสินชุมค่ะ
ทำไมต้องมาวัดแห่งนี้ครับผม
ก็เป็นวัดที่จะให้มาชมพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยนะคะ และเป็นวัดนี้เป็นวัดที่เคยมีตำนานเกี่ยวกับพระพุทธรูปพูดได้ในสมัยสุโขทัย
เหรอ พูดได้ยังไงครับผม
ค่ะก็วัดนี้นะคะภายในมณฑปนะคะก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์นี้นะคะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย
ครับ ครับ ครับ
นะคะมีชื่อว่าพระอัจนะนะคะ
แล้วทำไมถึงพูดได้ครับพี่ครับ
ก็ที่ว่าพระพุทธรูปพูดได้เพราะว่าสีชุมแห่งนี้นะคะ
ครับ
ด้านทิศใต้ของมณฑปจะมีอุโมงค์
ครับ
ซึ่งสามารถเดินขึ้นไปถึงยอดมณฑปได้เลย่เดินค่ะใช่ค่ะนั่นเป็นช่องระบายความชื้นของอุโมงค์
อ๋อนี ที่เป็นช่องนี่ใช่ไหมฮะ โอ้
ซึ่งเป็นตำนานที่มีความสอดคล้องในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา
ครับ
สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ครับ
ไปปราบกบฏทางเมืองเหนือกลับมา
อืม
ก็ได้ทราบข่าวว่าเจ้าเมืองพี่ชายเจ้าเมืองสวรรคโลกคิดกบฏสมเด็จพระนเรศวรก็ได้มาประชุมทัพที่วัดศรีชุมแห่งนี้นะคะ
อืม
แล้วก่อนจะออกรบต้องมีการเอาฤกษ์เอาชัยมีการถือน้ำพิพัฒน์สัตยา
ครับ
สมเด็จพระนเรศวร
ครับ
ก็แอบสั่งให้ทหารองค์สนิทขึ้นไปซ่อนตัวอยู่หลังองค์พระอาจนะ
อืม
เพราะจะมีช่องโผล่ตรงพระเศียรพอดีนะคะ
ครับ ครับผม
ให้ทหารที่ขึ้นไปนั้นพูดแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลกลับมา
อืม
เมื่อมีทหารนาถามว่าการรบครั้งนี้จะชนะไหมก็จะมีเสียงตอบออกมาว่าชนะแต่จริงๆแล้วพระพุทธรูปพูดได้ไหมคะพูดไม่ได้อันนี้เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจเป็นจิตวิทยาของสมเด็จพระนเรศวรนั่นเอง
อืม ไม่ได้ อืม อืมแต่ปัจจุบันช่องตรงกลางก็ไม่อยู่แล้วนะครับ
อ๋อยังมีอยู่ค่ะแต่ขึ้นไปนี่ก็มีอยู่ช่อง
โอ
นะคะที่เรามองเห็นอยู่นี่ก็เช่นเดียวกันนี่เป็นช่องระบายความชื้นของอุโมงค์นะคะ
้ อ๋อ ครับผมท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวท้ายช่วงของสวัสดีประเทศไทยนะครับจะพาไปดูอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญเกี่ยวกับอักษรไทย นะครับที่เนินปราสาทเป็นที่ค้นพบนะฮะหลักศิลาจารึก
ค่ะหลักศิลาจารึกหลักที่1และพระแท่นมนังคศิลาบาท
ครับผมแต่ตอนนี้มาชมความสวยงามก่อนครับ ครับท่านผู้ชมฮะนี่อยู่ในท้ายช่วงของสวัสดีประเทศไทยนะครับผมต้นช่วงนะฮะสวัสดีประเทศไทยเนี่ยพี่บัวหลวงก็พาผมกับพี่บ้านเนี่ยไปที่วัดศรีชุมมาตอนนี้มาอยู่ที่เนินปราสาทเนินปราสาทนี่มีความสำคัญยังไงครับพี่ฮะ
เนินปราสาทเป็นบริเวณที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเขตพระราชวังเก่าเพราะอยู่ตรงข้ามวัดหลวงก็คือวัดมหาธาตุนะคะ
อืม อ๋อครับผม
ก็บริเวณตรงนี้นะคะได้ทำการขุดค้นได้พบเครื่องใช้ของคนชั้นสูงเป็นจำนวนมาก
ครับ อืม
และเป็นบริเวณที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะครั้งยังทรงผนวดอยู่นะคะ
ครับ
ได้เสด็จมาเมืองสุโขทัยได้มาพบหลักศิลาจารึกหลักที่1และพระแท่นมนังคศิลาบาทที่บริเวณเนินปราสาทแห่งนี้นะคะ
ครับ อืม ครับผม
เมื่อปีพ.ศ. 2376
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนได้ไหมฮะพี่ฮะ
ค่ะ
เชิญครับ ท่านผู้ชมว่าขึ้นมาข้างบนแล้วนะตรงนี้เป็นสันนิษฐานว่าเป็นที่ขุดค้นพบ
ใช่ค่ะ
ศิลาจารึก
ค่ะ
นี่ก็ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นหนึ่งหรือสองไฮไลท์นะฮะของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ที่นี่ยังมีสถานที่ที่ให้ท่านผู้ชมนะฮะมาศึกษาประวัติความเป็นมาของประเทศสยามเลยประเทศไทยของเราได้ก่อนที่จะมีประเทศสยามด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
นะครับผมว่าเป็นมาอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ถ้าถามพี่บวงนิดนึงฮะนอกจากสองไฮไลท์นี้แล้วนะฮะมีส่วนอื่นอีกบ้างไหมครับ
โบราณสถานหรืออย่างไรคะค่ะอย่างโบราณสถานนะคะอย่างวัดมหาธาตุวัดศรีชุมนะคะก็จะมีวัดสระศรีวัดศรีสวาย
ใช่ครับผม ครับ อืม
แล้วก็จะมีในเขตอรัญญิกก็คือทางด้านทิศตะวันตกก็แถวนั้นก็จะมีวัดอีกประมาณ50วัด
ครับ โอ
นะคะก็จะมีวัดที่สำคัญก็จะมีวัดสะพานหินก็เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเนินเขา
้ โอ้
เป็นวัดที่มีความสำคัญในสมัยของพ่อขุนรามนะคะวันเดือนดับเดือนเต็มพ่อขุนรามทรงขี่ช้าง
อืม อืม
ชื่อรูจาครีขึ้นไปนบพระที่อรัญญิก ก็คือไปไหว้พระที่วัดสะพานหินนั่นเองนะคะ
อืม โอ้ เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวปิดท้ายช่วงนะฮะสวัสดีประเทศไทยนะโดยเห็นภาพที่พี่บัวหลวงได้กล่าวมาแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
พักสักครู่ก่อนนะพบในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยช่วงหน้านั้นครับมันๆหน่อยครับพักสักครู่ครับ
เกาะครับชนะสิทธิ์ฉลาดครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ป่ะ
เรียนครับ
ม.อะไร
ม.6 ครับโรงเรียนพิษณุโลกวิทยา
โอ้
คู่หูท่องเที่ยว คู่หูท่องเที่ยว คู่หูท่องเที่ยว
หนทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตาม มีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงาม ความทรงจำไม่เคยจืดจาง มีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ
จะที่ไหนๆก็เหมือนกัน ทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิ และรวยเพื่อน
น้ำมาปลากินมด น้ำลด มดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมดหืม หมดหมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life.
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร็ดทุกเม็ดมันมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมดปิกอัพสำหรับคนทั้งโลกถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้อยู่ในช่วงของท่องเที่ยวทั่วไทยนะฮะก็เมื่อต้นช่วงนะสวัสดีประเทศไทยได้นำพาผู้ชมบ้านนะครับไปเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัยมาแล้วในสัปดาห์นี้นะฮะท่องเที่ยวทั่วไทยก็จะนำพาผู้ชมบ้านมาพบกับความมันนะฮะในเรื่องของกีฬามอเตอร์คอร์สนะฮะคนข้างๆผมนี่เป็นบุคคลสำคัญของวงการมอเตอร์คอร์สสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องก่อนเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับสวัสดีครับครับ สวัสดีครับ ครับผมมนตรีวุฒิตานะครับตัวแทนสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนะครับดูแลภาคเหนือตอนล่างนะครับ
เดี๋ยวพี่มาให้ข้อมูลดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งมอเตอร์คอร์สเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะชอบแต่ยังไม่เคยไม่รู้ศึกษาที่ไหน นะเดี๋ยวให้ข้อมูลแต่ว่าการแข่งมอเตอร์คอร์สเนี่ยต้องเริ่มไต่เต้าจาก ระดับไหนไปถึงระดับไหนฮะเริ่มจากน้องๆคนนี้นะน้องคนนี้
ครับผม ครับ จะแนะนำท่านนะครับ
ครับ
นักแข่งทุกท่านที่เก่งมาจากปัจจุบันเทอร์โบที่เป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับก็เริ่มต้นมาจากเด็กอายุไม่เกิน9ขวบนะครับ
ครับ
โดยใช้รถ50ซีซีนะครับ
ครับ
ไม่เกิน9ขวบสุกิจโสไกครับ
โสไก่นี่เป็นแชมป์ยัง
อย่างครับตอนนี้มีคะแนนสะสมของแชมป์ประเทศไทยนะครับมาอันดับที่4นะครับพออายุเกิน9ขวบมาเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นรุ่น65ซีซีนะครับน้องชื่ออะไรครับ
นี่เหรอ ครับ 65 ชื่ออะไรครับ
ภาสกรแสนหลวงนะครับจากรุ่นนี้65ซีซีนะครับก็จะมาเป็นด้วยแต่รถนี่ก็เป็นรถMX2
มาครับ
คือรถเลือด250ซีซีแต่
อืม
จริงๆแล้วเขาจะต้องเป็นรถ85ซีซีหรือ150ซีซีคนนี้นะครับเจ้ากั๊กนะครับปิยนัทเกิดสิรินะครับ
อืม ครับ สัมภาษณ์เยาวชนหน่อยดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เป็นเยาวชนจากพิษณุโลกครับ
น้องอะไรฮะ
เตาะครับชนะสิทธิ์สละครับ
ตอนนี้เรียนอยู่ป่ะ
เรียนครับ
มอะไร
ม.6 ครับโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคมครับ
โอ้ เหรอแล้วมาแข่งมอไซค์นี่ยังไงถึงมาแข่งชอบหรือว่าพ่อแข่งอยู่แล้วมาตาม
ชอบครับ ชอบเมื่อก่อนชอบดูครับก่อน
อ๋อชอบดู
ครับ
อ๋อ
ให้การสนับสนุน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคิดยังไงฮะให้ลูกมาแข่งมอไซค์เนี่ย
ก็จริงๆแล้วที่บ้านนะคะก็อย่างที่เขาบอกเขาเป็นคนชอบเนี่ยค่ะ
โอ้
แล้วเสร็จแล้วเรามีความรู้สึกว่าไปไหนเนี่ยได้ไปเป็นครอบครัว
โอ
นะคะมันเป็นกิจ้กรรมครอบครัวแล้วก็มันเหมือนว่าอย่างน้อยเข้ามาอยู่ในสนามเนี่ยทุกคนก็มีความรักแล้วก็สอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เราได้รู้จักเพื่อนฝูงที่ดีด้วยนะคะ
อืม อืม อื
แล้วลูกชายก็คือหมายถึงว่าเขาได้เรื่องสุขภาพด้วย
ม อืม
คือการแข่งมอเตอร์คอร์สเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่ารถดีอย่างเดียวนะคะแต่เขาต้องร่างกายต้องแข็งแรงด้วย
อืมอืม ต้องฟิตด้วยต้องฟิตต้องฟิต
ต้องฟิตก็คือเขาต้องไปว่ายน้ำฟิตเนสตรงนี้นะคะทุกวัน
เหรอ
ต้องมีระเบียบในการเป็นนักแข่งที่ดี
physical ร่างกายต้องแข็งแรงด้วยใจด้วย mental ด้วยงบประมาณในการดูแลเนี่ย
ครับ
ลูกเหรอคะตั้งแต่ลูกแข่งมา3
แพง
ปีหมดจะล้านกว่า
เหรอ
เฉพาะรถนี่300,000 กว่าบาทนะครับ
เหรอโอ
แล้วเราต้องเปลี่ยน้ทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ
นะ เราเปลี่ยนทุกปีครับ
เหรอเพื่อ
เพื่อให้รถมันทันสมัยขึ้นแล้วแรงขึ้นนะคะแล้วก็ดีขึ้นเพราะว่ารถใหม่เนี่ยมันจะมีการปรับปรุงมาทุกระยะ
ผู้ปกครองท่านใดสนใจอยากจะให้ลูกมาเล่นบ้างจะให้คำแนะนำได้ไงบ้างครับเชิญชวนครับ
ค่ะก่อนอื่น <coughs> ต้องมีเวลานะคะวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างน้อยนะคะเราก็กิจกรรมในการแข่งขัน ต่างๆเนี่ยเราจะมีระบบ training นะคะเราจะมีการฝึกสอน
อืม
ท่านนะคะที่มีใจรักในกีฬานะคะว่าลูกของท่านนั้นก็จะได้มีร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ขับขี่อย่างปลอดภัยแล้วก็ถูกวิธีค่ะ
อ๋อ
แล้วทางด้านนี้นะครับผมขอแนะนำประธานชมรมมอเตอร์คอร์สจังหวัดสุโขทัยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ
จังหวัดสุโขทัยเจ้าของพื้น
้แนะนำตัวด้วยนะ
ครับ
ที่นะครับของจังหวัดสุโขทัย
คุณอะไรแนะนำตัวด้วยนะ
ผมธนิตครับธนิตวิชิตนาคครับ
อ๋อ อ๋อเป็นเจ้าของถามกีฬานี่เลย
เป็นประธานชมรมครับมอเตอร์คอร์สสุโขทัยครับ
แล้วก็เป็นเจ้าของทีม
อ๋อ เจ้าของทีมชื่อทีม
เป็นเจ้าของทีมด้วยครับ
อะไรครับ
ครับ สุโขทัยมอเตอร์คอร์สครับ
อ๋อก็ทั้งหมดนี่ไหมฮะหรือว่า
ไม่ฮะ
เป็นทีมครับเป็นทีมครับ
อันนี้เป็นพิษณุโลกนี้ของสุโขทัย
อันนี้พิษณุโลก
อ๋อแต่ก็อยู่เหมือนพี่น้อง
ครับ
อ๋อท่านผู้ชมผมว่าผู้ชมคงฟังมาแล้วเยอะแล้วข้อมูลอยากเห็นน้องๆเนี่ยเขาโชว์บ้างแต่ว่าเป็นยังไงจริงหรือเปล่าอาจจะเอาติ้งต่างใครมาเปล่าใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวให้น้องๆทุกคนไป แต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวไปแว้นเงินบนสนามดีกว่าแต่ฝากไว้นิดนึงว่าอย่าไปแว้นบนถนนเพราะหนึ่งทำให้ผู้ใช้ถนนนี่ลำบากใจด้วยโอ้โหคุณมาเนี่ยจะไปยังไงเนี่ยคุณมาเป็นโอ้โหเยอะแยะเลยจะไปก็ไปไม่ได้ไปแซงถูกด่าอีกอ้าวนะผู้ชมก็เชิญชวนนะน้องหนูเยาวชนนะที่สนใจในกีฬาของมอเตอร์คอร์สเนี่ยก็ลองโทรติดต่อสอบถามได้ที่พี่มนตรีที่ได้เบอร์อะไรครับพี่ฮะบอกเบอร์นิดนึง
ครับ ครับผม ครับ สอบถามผมมาได้นะครับ 0818849820 นะครับ
ครับผม
ครับหรือที่สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปชมอยู่กับน้องๆเขาแบนๆกันบนสนามเหรอไปชมครับ
ครับเชิญครับ
ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะแล้วพบในช่วงของช้างพาชิมครับพักสักครู่ครับ สุโขทัยต้องมีประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
หลักๆก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ครับ
ครับผม
น้ำตาลปี๊บผักกาดสับ
ผักกาดสับ
ครับ
แล้วอะไรเงี้ย
ถั่วลิสง
ถั่วลิสงคั่ว
คู่หูท่องเที่ยว
ทางไกลเราต้องไปด้วยกัน ใช้ชีวิตให้คุ้มกับทุกๆวัน พร้อมไหมกับชีวิตที่แสนมัน แม้ปลายทางอยู่ที่ใดก็ตามมีเพื่อนเคียงข้างโลกก็ดูงดงามความทรงจำไม่เคยจืดจางมีเพื่อนร่วมทางที่รู้ใจ
จะที่ไหนๆก็เหมือนกันทั้งความเป็นเพื่อนและรสชาติของข้าวเกรียบกุ้งฮานามิและรวยเพื่อน
น้ำมาปลากินหมด น้ำลดมดกินปลา น้ำมาป้าป๋ากินหมด หมด หมด น้ำหมดฮัลโหลครับ สั่งน้ำดื่มช้างหน่อยครับ
สวัสดีครับ น้ำดื่มช้างบริการส่งถึงที่ครับ
โอ้โห สั่งปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ความสุขที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่
สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life
มาชิมกันถั่วมันทุกเม็ด อร่อยอร่อยทุกเม็ดมัน โกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด โกแก่มันทุกเม็ด
ช่วงช้างพาชิมสนับสนุนโดย อีซูซุดีแม็กรุ่นใหม่หมด ปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก
เชื่อและลงมือทำชีวิตของเราใช้ซะ ช้างและ FC บาร์เซโลนา
ท่านผู้ชมครับก็กลับมาพบในช่วงของช้างพาชิมนะฮะก็เป็นทุกสัปดาห์นะฮะที่จะนำเสนอนะฮะเมนูอร่อยๆสัปดาห์นี้ฮะมาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยก็ต้องมาลิ้มมาชิมมาลองก๋วยเตี๋ยวต้นตำรับของจังหวัดสุโขทัย
ครับ ครับ
ข้างๆผมนี่คือเจ้าของร้านสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงครับพี่
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมนายวิทูลจุติตระกูลชัยครับ
พี่เป็นคนพื้นเมืองจังหวัดสุโขทัยแล้วไหมครับ
สุโขทัยครับ
เกิดโตที่นี่
ครับผม
อ๋อแล้วก็ทำอาชีพที่นี่เลยประกอบสัมมาอาชีพที่นี่เลย
ครับ
เปิดมาแล้วกี่ปีครับพี่
ก็หลายปีอยู่ครับผม
หลายปีนะเล่าสูตรนี่มาไหนสูตร
สูตรนี้คือปกติแล้วเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว ก็เลยว่าอยากจะทำเครื่องให้มันครบๆก็คง้มีที่ร้าน
โอ อ๋อพวกเครื่องครบนี่มีอะไรบ้าง
ได้เครื่องครบ มีประมาณ10กว่าอย่างอะครับ
มีอะไรบ้างครับผม
มีถ้าเป็นแห้ง
แห้ง
อย่างเป็นแห้งเส้นนี้เป็น
บะหมี่
เส้นเล็กแห้งครับ
เส้นเล็กแห้งนะครับผม
เส้นเล็กแห้งสุโขทัย
สุโขทัยต้องมีประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
หลักๆก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ครับ
ครับผม
น้ำตาลปี๊บ
นี่อะไร
ผักกาดสับ
ผักกาดสับ
ครับแล้วก็ถั่วลิสงคั่ว
แล้วอะไรฮะ ถั่วลิสงคั่ว
ฮะ
แล้วอะไรครับ
แล้วก็จะมีน้ำปลา
น้ำปลา
ครับส่วนมะนาวนี่จะให้เป็นซีกมาบีบเอาเอง
อ๋อบีบก็ได้ไม่บีบก็ได้แล้วแต่
ครับผมส่วนใหญ่จะทำรสจัดอยู่แล้วแล้วก็พริกป่น
อ๋อ พริกป่น
ครับผม
รวมๆเนี่ย10 อย่าง
ครับ
ทุกเมนูต้องมี10 อย่างครบอย่างนี้ถึงจะออกมารสชาติอร่อย
ครับ ครับ
ที่นี่เขาบอกว่ามีเมนูแนะนำด้วยเป็นเมนูอะไรฮะ
จะเป็นตัวนี้ครับเป็นยำเกี๊ยวกรอบครับ
ยำเกี๊ยวกรอบ
จะใช้เส้นหมี่
อ๋อ
บะหมี่ไป
บะหมี่กรอบ
ครับไปทอด เสร็จแล้วก็จะทำน้ำยำของเขา
ราดลงไป
ราดลงไป
อ๋อแล้วนี่เมนูอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นต้มจืดครับ
ต้มจืดไม่อะไรเส้นใหญ่
เส้นใหญ่ ต้มจืด
นะฮะแล้วเนี่ยครับผม
เป็นวุ้นเส้นต้มยำครับ
เหรอฮะเดี๋ยวผมขอลองก่อนได้ไหมลองที่เมนูนี้ก่อนนะไม่ต้องปรุงนะพี่
ครับ ครับ
มะนาวต้องบีบไหมฮะมะนาว
ก็ถ้าพี่ชอบเปรี้ยวก็เชิญได้เลยครับ
ต้องบีบมะนาวหน่อยนะฮะ ดูรสชาติเป็นยังไงอย่างที่พี่เขาว่านะ
ไงครับผม
ให้ได้นะ ขอลองแคบหมูนี่นะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมกรอบไปนะ ลองหมูสับนะพี่
เป็นไงครับ
เราลองเมนูนี้นี่เมนูอะไรฮะ
เป็นวุ้นเส้นต้มยำครับ
วุ้นเส้นต้มยำนะฮะท่านผู้ชม เราขอลองน้ำต้มยำรสจัดนะ
อันนี้จะรสจัด ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็บอกได้ทางร้านจะไม่ใส่ให้
อันนี้ท่านผู้ชม คำแรกเลยฮะขอดื่มน้ำครับ เผ็ดจริงๆทำไมคนสุโขทัยเขาทานเผ็ดอย่างนี้เหรอครับ
ก็ถ้าได้รสจัดมันจะมีรสชาติขึ้นนะ
โหเผ็ดมากเลยท่านผู้ชมแต่ขอโทษนะลูกชิ้นหมูอย่างที่พี่ว่ารวมถึงถั่วฝักยาวนะ
ครับ ถ้ามาสุโขทัยต้องเป็นสุโขทัยเนี่ยถั่วฝักยาว
เริ่ม เผ็ดนะท่านผู้ชม
<laughs>
ผมเป็นคนหน้าหวานเนี่ย เดี๋ยวขอลองเมนูนี้
เป็นเมนูแนะนำครับผม
ฮะเชิญนะขอลองดูหน่อยฮะ ท่านผู้ชม นี่เมนูแนะนำเลยนะ
ครับเป็นยำเกี๊ยวกรอบครับอันนี้จะเอาหมี่ไปทอด
ยำ เหรอ
แล้วก็
ทอดนานไหมฮะ
ไม่ครับทอดพอสุกพอเหลืองก็
นี่ท่านผู้ชมโอ้โห ท่านผู้ชม ในสัปดาห์นี้ก็ขอนะแนะนำก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยที่จังหวัดสุโขทัยชื่อร้านว่าฮะ
ครัวสุโขทัยครับผม
ครัวสุโขทัย
ครับ
อยู่ที่ไหนของสุโขทัยครับ
ตั้งอยู่ใกล้ๆสี่แยกคลองโพครับตีนสะพานคลองโพมาขาเข้าเมืองก่อนถึงประมาณ1
ครับผม
กิโลเมตรครับ
อ้าวเราลองให้เบอร์หน่อยฮะเผื่อใครมาเนี่ยสำรองเส้นทางสำรวจเส้นทางหน่อยว่ามายังไง ที่เบอร์ครับ
ที่เบอร์โทร 087 500 8714 ครับ
พี่เชิญชวนนิดนึงฮะ
ถ้าแวะมาเที่ยวสุโขทัยก็เชิญแวะชมแวะชิม ได้นะครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยครับ
เอาละฮะวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะพี่จุ๊จูอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมครับครับ
ท่านผู้ชมฮะก่อนจากลากันนะทุกครั้งนะฮะก่อนจะขับรถนะฮะตั้งสติก่อนสตาร์ทนะฮะเมาง่วงอย่าขับนะฮะแล้วก็รัดเข็มขัด safety belt ด้วยปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับผมนะฮะอย่าขับรถนะฮะ ล้ำเส้นที่ตีเอาไว้นะครับผมจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วขับรถอย่าสวิสวาร์ทนะฮะอย่าเอี๊ยดอาดเอี๊ยดอาดเบรกหน้าเบรกอย่าเบรกกระชั้นชิดเบรกให้มีระยะห่างเดี๋ยวคันหลังจะ จูบบั้นท้ายได้สำรวจก่อนว่าคนข้างๆของคุณเนี่ย ใช่คู่ของคุณหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อย่าทำเพราะมันผิดศีลธรรมอมิตรพุทธนะฮะท่านผู้ชมแม่หัวเราะชอบใจแล้วก็ไฟตรงไหนไม่ใช้ปิดซะนะฮะเพื่อช่วยการประหยัดนะพลังงานลดโลกร้อนน้ำหยดติ๋งๆก็ให้ปิดซะให้แน่นถ้าเสียเปลี่ยนใหม่นะครับเพื่อช่วยกันประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์รวมไปถึงไม่ให้น้ำท่วมด้วยนะครับผมใช้น้ำให้เป็นประโยชน์นะครับผมท่านผู้ชมฮะสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็พี่วิทูลนะฮะแล้วก็ทีมงานนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งประเทศไทยที่หน้าตัก1
ครับ
ไร่กับ 9 วา
โอ้โหหนึ่งไร่เท่ากับ400 ตารางวาเหรอครับ
มากกว่าครับ
ที่นี่จำหน่ายอาหารสไตล์ฮอตพอตก็คือต้มๆ
ใช่ค่ะ
ถ้าเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านคือสุกี้
ใช่
คู่หูท่องเที่ยว คู่หูท่องเที่ยว คู่หูท่องเที่ยว